สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้ก็ขอสรุปเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำท่วมใหญ่ที่สังฆมณฑลเชียงราย นะครับได้เป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับให้ทราบโดยสังเขปนะครับโดยมีรูปภาพโดยมีคลิปต่างๆผสมด้วยนะครับวันพุธที่สิบเอ็ดกันยายนนะครับก็น้ำก็เริ่มมาแปดโมงเช้าก็ท่วมขึ้นมาแล้วก็นึกว่าปกติธรรมดาท่วมที่ถนนใหญ่เดี๋ยวก็ลง แต่ปรากฏว่ามันไม่ลงครับประมาณเที่ยงเที่ยงเนี่ย มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งโรงเรียนก็ต้องปิดผู้ปกครองรับเด็กกลับบ้านหมดเลยนะครับที่อาสนวิหารนะครับเสร็จแล้วพอตกเย็นลง ก็ยังไม่ลงอีกเวลาหกโมงเย็นเนี่ยนะครับ ก็น้ำขึ้นมาในบริเวณสักประมาณ นะหัวเข่าได้แล้วนะครับท่วมขึ้นมาบนถนนในบริเวณโรงเรียน ก็ผ่านไปเรื่อยๆนะเราก็พยายามที่จะยกทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นจากที่ต่ำขึ้นที่สูงจนหมดแหละครับแต่ว่าเอาไว้บนเก้าอี้บ้างบนโต๊ะบ้างอะไรบ้างแม้สนวิหารเราก็ทำแบบที่เคยทำคือยก มานั่งขึ้นนะครับเอาเก้าอี้มารองไว้ซึ่ง ปีก่อนนั้นมันก็พ้นนะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตามน้ำยังคงไม่หยุดขึ้นนะครับก็ขึ้นเพิ่มเติมมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงประมาณเที่ยงคืนเนี่ยน้ำก็ท่วมทุกสิ่งทุกอย่างในห้อง ต่างๆที่เรายกไว้เนี่ยก็ไม่พ้นนะครับอะไรที่เป็นไม้อัดอะไรที่เป็นสิ่งที่เปียกน้ำไปกับน้ำที่หลับที่นอนอะไรต่างๆนั้นจมหมดนะครับจมหมดมันไม่ทันมันมาเร็วจริงๆนะครับน้ำหลากมาเร็วไหลแรงมากนะครับนี่ก็สิ่งที่ เราพบยิ่งทียิ่งแรงขึ้นจนกระทั่งเช้าวันที่สิบสองตื่นขึ้นมาเนี่ยก็สถานการณ์ก็ไม่ดีแล้วนะครับเราในโรงเรียนเนี่ยเราก็มี ในที่วัดที่โรงเรียนเราก็มีเด็กที่อยู่กับเรา เราเรียกว่าเด็กทุนที่อยู่กับเราเนี่ยประมาณหกสิบคนม หนึ่งถึงม หกนะครับซึ่ง ก็เป็นวัยรุ่นซึ่งเราก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้แล้วเพราะว่าเขาตัดไฟประมาณสองทุ่มเขาตัดไฟแล้วตัดไฟปั๊บน้ำก็ไม่มีใช้ก็ต้องอพยพเด็กทั้งหมดนั้นไปอยู่ที่อื่นนะครับแล้วเราก็ ตัดสินใจอพยพเด็กทั้งหมดแล้วก็รวมทั้งซิสเตอร์รวมทั้งบรรดาคุณพ่อก็ต้องออกจากสถานที่แล้วไปอยู่ที่ เมืองพานโรงเรียน สิริมาศเทวีห่างไปสี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับก็ไปอยู่กันที่นั่นและก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากซิสเตอร์ที่อยู่ที่เมืองพานนะครับนี่คือวันที่สิบสองก็เป็นอย่างนี้ รุ่งขึ้นวันที่สิบสามก็เราก็ถามคนที่เราทิ้งไว้ให้เฝ้าดูแลสถานที่อยู่ สามสี่ คนซึ่งเป็น ผู้ที่แข็งแรงแล้วก็มี หน่วยก้านดีหน่อยก็อยู่ที่นั่นแล้วก็โทรศัพท์ถามเป็นยังไงน้ำก็ยังไม่ลงนะครับวันที่สิบสาม น้ำยังไม่ลงก็ยังคงท่วมอยู่แล้วก็ดูเหมือนว่าทีท่าก็จะทรงๆแล้วแต่ว่าทรงๆก็หมายความว่าท่วมขึ้นมาถึงหน้าอกแล้วนะครับในบ้านในอะไรชั้นที่หนึ่งโรงเรียนแผนกอนุบาลอะไรก็จมน้ำหมดแล้วนะครับชั้นประถมก็จมแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เราก็รอจนกระทั่ง วันที่สิบสี่ก็บอกว่าพอจะเข้าไปดูได้แล้วเราจึงเข้ามา ดูแลกันดูว่ามีอะไรเสียหายบ้างสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีเอกสารมีตู้มีโต๊ะมีเครื่องไฟฟ้าตู้เย็น ตู้แช่ ต่างๆนั้นซึ่งเรายกไว้แล้วนะครับแต่ว่ามันไม่พ้น เก้าอี้โต๊ะม้านั่งและอื่นก็ จมน้ำนะครับจมน้ำน้ำมันไม่ใช่น้ำธรรมดาเป็นน้ำขี้โคลนด้วยนะมันก็เมื่อเมื่อน้ำมันลงปั๊บก็เหลือขี้โคลนทิ้งไว้ตามที่ต่างๆมากมายพอสมควรนะครับเราก็พยายามนะครับก็ดูว่ามีอะไรที่เราจะเอาออกไปบ้างเราก็เอาออกนะครับเอาออกไปนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือเราก็ต้องดูให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เอาใจใส่ให้เสียหายน้อยที่สุดอะไรที่ทิ้งเราต้องทิ้งอะไรที่เราเก็บไว้จะซ่อมแซมได้เราก็ดูแลนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราก็ประชุมกันทันทีวันนั้นนะครับประชุม คุณพ่อซิสเตอร์แล้วก็ครูที่เป็นหัวหน้าฝ่ายที่ดูแลโรงเรียนดูแลวัดพี่น้องตำรวจบางคนก็ประชุมกันแล้วก็ตกลงว่าเราจะต้อง บูรณะกอบกู้ โรงเรียนและวัด ขึ้นมาให้ได้อย่างรวดเร็วนะครับเราจึงแบ่งทีมออก เป็นสามทีมทีมแรกก็คือดูแลกอบกู้วัดซึ่งก็มีคุณพ่อเจ้าวัดคือคุณพ่อวินัยเปลี่ยนบำรุงก็ดูแลพร้อมกับซิสเตอร์ตรงนี้แล้วก็พี่น้องสำรวจที่จะมาช่วยกันดูแลวัด วัดก็โอเคไม่ไม่ยากลำบากสิ่งที่เสียหายก็คือเครื่องเสียงแล้วก็เก้าอี้โต๊ะบางตัวอะไรต่างๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเครื่องเสียงแล้วก็เสียหายแล้วก็ ที่เป็นไม้อัดที่เป็น กำแพงอะไรต่างๆก็มีบางส่วนที่ชำรุดทรุดโทรมแล้วก็เสียหายไปนะครับเราก็ต้อง ทำการซ่อมแซมอะไรซึ่งจะค่อยๆดูแลไปนะครับบริเวณรอบๆวัดก็เต็มไปด้วยขี้โคลนทั้งนั้นอันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ อีกทีมหนึ่งก็ดูแลโรงเรียนนะครับโรงเรียนซึ่งสำคัญ และเป็นเรื่องใหญ่นั่นคือแผนกอนุบาลทั้งหมด ซึ่งอยู่ในที่ต่ำซึ่งเราจะต้องฟื้นฟูขึ้นมาให้ทันนะครับเหตุการณ์ให้ได้โดยเร็ววันนะครับก็มีพ่อมี ผู้อำนวยการโรงเรียนคือซิสเตอร์มาเซอร์ที่ดูแลโรงเรียนแล้วก็คณะครู ก็ช่วยกัน ที่จะฟื้นฟูโรงเรียนซึ่งก็เต็มไปด้วยโคลนหมดทุกห้องและสำคัญกว่านั้นก็คือ วัสดุต่างๆที่เป็นปูเป็นไม้อัดเป็นกระดาษอัดเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ที่ไม่แข็งแรงที่ไปกับน้ำหรือว่าผ้าห่มหรือว่าสิ่งที่ขนไม่ทันเนี่ยนะครับเครื่องเสียง เสียหายหมดนะครับเสียหายหมดรวมทั้งตู้เย็นในครัวครัวที่ทำอาหารทำอะไรก็ เสียหายหมดแต่ก็โอเคในระหว่างนั้นเราก็ดูว่าจะทำยังไงก็ว่ากันไปนะครับเราก็ประชุมแล้วก็มีทีมที่จะดูแลฟื้นฟูโรงเรียนแยกกับดูแลวัดและมีอีกทีมหนึ่งที่เราก็ตั้งไว้เลยว่านั่นคือเราจะต้องดูแลชาวบ้านที่อยู่รอบๆเราหรือว่าตามหมู่บ้านที่โดนน้ำท่วมด้วยในจังหวัดเชียงรายซึ่งก็มีอยู่หลายหมู่บ้านก็มีคุณพ่อเจ้าวัดพ่อวินัยแล้วก็มีซิสเตอร์ มีมาเซอร์มีพี่น้องสับรุษที่ อยู่ในเมืองในเวียงนะครับก็จะเป็นผู้ดูแลตรงนี้โดยก็ช่วยกันว่าจะช่วยพวกเขายังไงได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราคิดเราจะกระทำกัน และเราก็นัดหมายว่าวันที่สิบห้ากันยายนนั้นเราจะมีนัดพี่น้องสำรวจเข้ามาช่วยกันทำความสะอาดวัดและบริเวณโรงเรียนซึ่งมีเนื้อที่สิบหกไร่เศษซึ่งบัดนี้ก็เต็มไปด้วยโคลน ถึงประมาณตะตุ่มถึงหน้าแข้งอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้บางแห่งลึกก็ถึงหน้าแข้งบางแห่งมันก็ถึงตะตุ่มอะไรแต่ทุกคนทุกแห่งเต็มไปด้วยโคลนรวมทั้งในห้องต่างๆด้วยอันนี้ก็สิ่งที่เกิดขึ้น เราประกาศไปทาง Facebook ทางสื่อออนไลน์นะครับสักประมาณสิบโมงของวันที่สิบห้านั่นเองก็ปรากฏว่ามีพี่น้องที่เป็นชนเผ่าที่ อยู่ตามดอยต่างๆเนี่ยพากันลงมาขับรถมาบางทีก็ไกลนะสองชั่วโมงดอยช้างก็มีอะไรก็มีสองชั่วโมงลงมาแล้วก็เอาอุปกรณ์อะไรไม้กวาดอะไรมามาทั้งพ่อบ้านแม่บ้านวัยรุ่นแล้วก็มีผู้อาวุโสหกสิบกว่าเจ็ดร่วมเจ็ดสิบแล้วก็มา ปรากฏว่าลงมารวมกันประมาณสามร้อยคนลงมาจากหมู่บ้านต่างๆก็ แน่นอนเมื่อคนเยอะมันก็ทำยากลำบากนะเขามีเครื่องมือมาก็ตามแต่ว่าเครื่องมือก็เป็นของชาวบ้านที่จะบางคนก็เอาจอบมาเอากระป๋องมาอะไรก็มาแต่ว่าเราก็เมื่อมาแล้วเราก็ทำนะเราก็พยายามที่จะตักโคลนตักอะไรไปรวมไว้นะครับก็ให้เขาและเราก็ประชุมทันทีในเย็นนั้นประชุมหัวหน้าที่เป็นชนเผ่าคนหนึ่งซึ่งมีความรู้แล้วก็มีความเข้าใจแล้วก็มีวิธีการจัดการเป็นผู้นำที่ดีก็ได้จัดสรรบริหารแล้วเราก็ตกลงว่าขอแค่วันละร้อยคนก่อนนะครับรวมกับเด็กของเราก็ประมาณ สองถึงสามร้อย คนก็รวมแล้วประมาณสองร้อยถึงสามร้อยคนต่อวันช่วยกันดูแลตรงนี้นะครับ เขาก็จัดสรรว่าเอามาจะไม่ต้องลงมาทุกหมู่บ้านให้ผัดกันลงมาอาทิตย์นี้วันนี้หมู่บ้านนี้วันนั้นหมู่บ้านนี้เขาดำเนินไปนะครับตามสิ่งที่ มอบหมายให้นะครับก็ปรากฏว่าเราก็ใช้ เรื่องราวอย่างนี้นะครับใช้เวลากระทำอย่างนี้ อยู่จนถึงวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอะไรเนี่ยนะรวมแล้วแล้วก็ สองอาทิตย์กว่านะครับร่วมสองอาทิตย์กว่าที่ค่อยๆคลี่คลายนะครับแล้วก็เอาสามารถเอาขยะเอาดินเอาสิ่งที่เสียหายไปทิ้ง ออกไปได้โดยมีผู้ที่มาช่วยเหลือ จะเป็นรถบรรทุกรถตักอะไรจากที่ต่างๆก็มาช่วยกันนะครับอันนี้ก็สิ่งที่ที่เราได้ทำนะครับและแน่นอนที่สุดว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนกระทั่งถึงวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอะไรเนี่ย เป็นภาวะที่เราทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยนะครับแต่ทุกคนก็ไม่ท้อนะครับก็พยายามช่วยกันทั้งคุณครูทั้งวัดทั้งโรงเรียนทั้ง พี่น้อง จากชนเผ่าจากหมู่บ้านก็มาช่วยตลอดแรงกายแรงใจที่ ได้มาทำกันที่นี้นะครับโดยที่ก็ทุกคนก็สู้นะครับกอบกู้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริเวณนะครับก็ยังคงทำต่อไปเรื่อยๆนะครับเวลาเดียวกันนะครับในสังฆมณฑลเชียงราย ก็ไม่ใช่เพียงที่อาสนวิหารที่เล่าให้ฟังนี้เท่านั้นแต่ว่าต้องประสบภัยกับน้ำท่วมอีกหลายๆแห่ง แต่ว่าทุกจังหวัดเลยของเชียงรายก็ได้สังฆมณฑลเชียงรายจะเป็นที่เวียงแก่นเวียงป่าเป้าซึ่งอยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับคนละอำเภอที่จังหวัดน่านก็โดนนะครับที่พะเยาที่เชียงคำก็โดนแต่ว่าก็ยัง ไม่ไม่หนักเท่าไหร่แต่ที่หนักๆก็มีที่ อาสนวิหาร ที่เชียงรายแล้วก็ที่เวียงป่าเป้าก็ถูกท่วมสองสามครั้งแต่ว่าก็ทำความสะอาดได้โดยไม่ยากลำบากในที่ที่อาสนวิหารเนี่ยก็ลำบากหน่อยเพราะว่าพื้นที่กว้างแล้วก็ มีตึกไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วมันก็อยู่คนละทิศละทางมันก็ทำให้ทำความสะอาดยากหน่อย ตลอดเวลานะครับที่เราอยู่ในความยากลำบากตรงนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้พ่อเห็นก็คือพวกเราเห็นความรักความห่วงใย จากพระเป็นเจ้านะที่พระองค์ทรงให้มีผู้ที่มีน้ำใจ ช่วยเหลือเราทั้งทางด้านวัตถุทางด้านปัจจัยคำภาวนามีมูลนิธิต่างๆที่เป็นของราชการก็ตามหรือของเอกชนก็ตามที่ไม่ได้เป็นคริสตชนก็เข้ามาช่วยเข้ามาดูแลนะครับทางสชก็รุ่งขึ้นได้ประมาณ สองสาม วันที่เกิดเหตุก็ไปเยี่ยมเรานะครับทางเลขาธิการสชแล้วก็ รอง ปลัดกระทรวงก็ไปเยี่ยมเราที่โรงเรียนนะครับในเวลาเดียวกันก็มีพี่น้องมากมายจาก ทุกๆแห่ง ก็ ส่งทั้งแรงใจแรงกายและก็ทุนทรัพย์มี ทุกสังฆมณฑลนะครับสังฆมณฑลเองหรือว่าวัดต่างๆเองในแต่ละสังฆมณฑลก็ได้ช่วยในทุนทรัพย์ให้กำลังใจโทรไปอะไรต่างที่ที่ที่เราได้รับเนี่ยนะครับก็เป็นอะไรที่เราเห็นความรักของพระบิดาเจ้าเมื่อเราเกิดความยากลำบากนะครับที่อีกแห่งหนึ่งก็คือที่แม่สายที่แม่สายเนี่ยไม่ได้โดนที่วัด คาทอลิกแต่ว่าหมู่บ้านที่อยู่ที่แม่สายที่เป็นคาทอลิกก็โดนและพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ ไม่ได้เป็นคาทอลิกหรอกแต่ว่าอยู่ตามอยู่ริมแม่น้ำตลาดสายลมจอยอะไรต่างๆที่เราเห็นในรูปเนี่ยนะครับก็เป็น สิ่งที่ทำให้ เราเห็นความ เหน็ดเหนื่อยและก็ความลำบากมากมายรวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงที่แม่สายนั้นด้วยนะครับก็ได้รับความทุกข์ยากโดยทั่วหน้ากันสำหรับ การ เกิดภัยน้ำท่วมใหญ่ในครั้งนี้และปัจจุบันยังไม่เสร็จนะครับปัจจุบันเนี่ยขณะนี้วันที่ สิบกว่าแล้วเดือนตุลาคมวันที่สิบสอง สิบสามและขณะที่พ่อพูดเนี่ยก็ยังช่วยกันอยู่เวลานี้ก็มีสามเณรใหญ่ก็ขึ้นมาที่จะไปช่วยกันล้างบ้านช่วยกันทำให้พี่น้องประชาชนที่ยังต้องอยู่ในความยากลำบากนั้นจะได้มีคนช่วยเหลือดูแลในเรื่องเรื่องที่จำเป็นกับชีวิตกับอาชีพของเขาก็เราก็ได้ทำกันอยู่นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโอกาสนี้เองนะครับพ่อก็ต้องขอขอบคุณ ด้วยใจจริงสำหรับ ทุกๆองค์กรเลยนะครับอีกครั้งหนึ่ง สำหรับสังฆมณฑลที่เห็นใจเราคือทุกสังฆมณฑลนะครับก็มารู้ว่าเราน้ำท่วมก็ช่วยเหลือแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ คณะนักบวชหลายๆคณะเลยจะว่าทุกคณะก็ได้ก็ เป็นกำลังใจแล้วก็พร้อมทั้งส่งทุนทรัพย์ไปช่วยเหลือ เราในการดำเนินการต่างๆเหล่านี้สถาบันการศึกษาโรงเรียนที่สังกัดก็รู้ว่าโรงเรียนเราเสียหายมากมายก็ช่วยเหลือนะครับด้วยทุนทรัพย์ด้วยข้าวของด้วยวัตถุด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ทำความสะอาดรวมไปถึงสถาบันกลุ่มองค์กรมูลนิธิ ทั้งของเป็นของรัฐทั้งเป็นของเอกชนไปจากชลบุรีและอื่นๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ และขาดไม่ได้ก็คือพี่น้องที่เป็นชนเผ่าชาวดอยที่ลงมาช่วยกายแรงกายทุกๆวันเลยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยแม้อายุจะมากแล้วพ่อก็ถามว่าทำไมลงมาได้มาทำไมไม่ได้ไม่ได้ฉันอยากมาอยากมาช่วยนะครับก็ลงมาจริงๆแม้เด็กเล็ก อายุสักเจ็ดแปดขวบก็ลงมาแล้วก็อยากจะกวาดน้ำนะครับก็ไปกวาดน้ำเหมือนกันนั่นก็เป็นอะไรที่น่ารักเป็นอะไรที่เห็นถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันก้าวไปด้วยกันในความทุกข์ยากนะครับ และสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือพี่น้องทุกท่านที่ได้ส่งวัตถุอุปกรณ์จะเป็นรถบรรทุกรถน้ำ และทุนทรัพย์ที่ไปช่วย ร่วมด้วยช่วยกัน ด้วยความรักความห่วงใยบางคนก็ทำอาหารไป บริการสำหรับคนที่มาทำงานและ ที่มาช่วยเหลือนะครับก็ด้วยความ เห็นอกเห็นใจและเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับในโอกาสนี้ พ่อก็ขอขอบคุณด้วยใจจริงและก็ขอพระเป็นเจ้าทรงตอบแทนน้ำใจดีของพี่น้องทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอทุกท่านจะได้รับผลบุญได้รับความดีความรักจากพระเป็นเจ้าเช่นเดียวกันและก็ขอให้ เราได้ทำให้ น้ำท่วมในคราวนี้แม้เราจะวัดของเราหรือในหมู่บ้านของเราจะไม่มีใครที่ต้องจากไปหรือว่าต้องพบกับอุปสรรคความบาดเจ็บอะไรมากมายนักแต่ว่าก็ ทุกคนก็ยังปลอดภัยดีแล้วก็จะก้าวต่อไปสู้ต่อไปแม้ตอนนี้ยังจะต้องบูรณะกันอีกนะครับอีกหลายเรื่องหลายราวจะเป็นตัวอาคารจะเป็นความเป็นอยู่ที่เราจะต้องกอบกู้มาให้เหมือนเดิมอาชีพของพี่น้องสำรุษที่มีอยู่นะครับตัวอย่างเช่นอาชีพขายปลาเผาอย่างเนี้ยอาชีพร้านอาหารอย่างเนี้ยเครื่องไม้เครื่องมือมันไปกันน้ำหมดไงเราก็ต้องหาทางช่วยเหลือกันนะครับ โดยที่เราก็คงจะไม่ใช่ช่วยเฉพาะผู้ที่เป็นคาทอลิกเป็นคริสต์นั้นแล้วก็พี่น้องที่เดือดร้อนเราก็ช่วยเหมือนกับที่พระเยซูเจ้าบอกให้เรารักกันและกันและก็ดูแลซึ่งกันและกันนะครับโอกาสนี้ พ่อก็ขอขอบคุณและขอพระเบญเจ้าประทานพระพรให้กับทุกท่านที่มีน้ำใจดีนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด